อืมที่รัก เมื่อคืนเนี้ย เขามีความสุขมากๆเลยอ่ะ
ฉันก็เหมือนกัน งั้นฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืมจะรีบไปไหนเรา ไปอยู่กับเขาก่อน
น่านะแป๊บเดียว
ไม่ไปนะ ไม่ไปนะไม่ไปนะ นี่ คุณแอบเข้ามาในบ้านผมได้ยังไงเนี่ย แล้วคุณมาทำอะไรในห้องผม เอามือถือผมมาเลยนะ
ไม่นะ ฉัน ฉันขอดูอะไรบางอย่างในโทรศัพท์คุณก่อนน่ะ
แต่นี่มันมือถือผม เอามา เอามา เอามา
เอามานะ ฉันขอลบนะแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะ ฉันขอ ฉันขอดูก่อนว่ามีอะไรในโทรศัพท์ได้ไหมฉันขอลบก่อนนะแป๊บนึงนะ
มันไม่มีอะไรทั้งนั้นมันจะไม่มีได้ยังไงแล้วมันมือถือผมอะ
มันมีฉันขอลบมันมีสิฉันฉันขอลบแป๊บเดียวนะ ฉันขอลบแป๊บเดียว
ไม่มีไม่มี เฮ้ย
โอ้ยเมื่อคืนไม่น่าดื่มเยอะขนาดนั้นเลยอะ
เฮ้ย นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย มือถือผมพังหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
จะโทษฉันฝ่ายเดียวได้ไงอ่ะก็โทษนายด้วยดิ
นี่ คุณบุกเข้ามาในบ้านของผมนะ โดยที่ผมไม่ได้อนุญาตคุณเลยด้วยซ้ำ ผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุดเลย
เออคุณอย่าแจ้งตำรวจเลยนะเออคือฉันแค่อยากมาดูให้แน่ใจอะว่าเมื่อคืนคุณได้ถ่ายคลิปเต้นฉันที่ร้านเหล้าไว้หรือเปล่าอะแค่นั้นเองอะ
เหรอ เหตุผลคุณนี่ มันฟังไม่ขึ้นเลยนะ เอางี้ คุณจะชดใช้ค่าเสียหายมือถือผม หรือว่าจะไปโรงพัก
เอ้ยไม่ไม่ไม่คุณอย่าแจ้งตำรวจเลยนะเออ คือเอางี้ไหมเดี๋ยวฉันจะชดใช้ค่าเสียหายให้คุณเองโทรศัพท์คุณเท่าไหร่อะบอกมาเลย
แน่ใจนะ สามหมื่น
ฮะ
สามหมื่นเอามาดิ
เออ ฉันไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอก เออเอางี้ไหมฉันทำงานชดใช้ให้คุณแทนไหมฉันทำเป็นทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นซักผ้าทำกับข้าวถูบ้านกวาดบ้านอะไรเนี่ยฉันทำเป็นทุกอย่างเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเอางี้ คุณไปทำงานใช้หนี้ผมดีกว่า รอนี่นะ อ่ะนี่ ชุดทำงานใหม่ของคุณ
ชุดตัวตลกเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ ไปเปลี่ยนชุดซะไป แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มงานกัน
อะไรวะ
ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ อ่ะเรียบร้อย แม่ แต่งตัวแบบนี้แล้วก็ดูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ไปทำงานได้แล้วไป
นายไปได้ละ
มีอะไรก็ เรียกได้ตลอดเลยนะ
คุณลูกค้าคะเชิญเลยค่ะวันนี้ทางสนามของเรามีโปรโมชั่นนะคะเชิญเลยค่ะคุณลูกค้าวันนี้ใครมาใช้บริการสนามรับน้ำดื่มฟรีนะคะเชิญเลยค่ะคุณลูกค้าวันนี้ทางสนามของเรามีโปรโมชั่นนะคะรับน้ำดื่มฟรีค่ะ
นี่เธอคงเป็นเด็กใหม่สินะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเธอคิดจะทำงานอยู่ที่นี่ ก็ทำตัวดีๆด้วยล่ะ แล้วก็อย่าคิดไปอ่อยคุณเจเขาล่ะ
นี่คุณทำงานที่นี่เหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่
จริงเหรอคะถ้างั้นคุณก็ช่วยแนะนำงานฉันได้สิ พอดีว่าฉันทำมือถือคุณเจตกแตกอะค่ะเลยต้องมาทำงานใช้หนี้เขาอะ
งั้นเธอก็คงไม่ใช่พนักงานของที่นี่สินะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
อันนี้นี่ น้ำดื่มของลูกค้าใช่ไหม เธอลองชิมหน่อยแล้วกัน นี่คุณทำอะไรอ่ะ ฉันก็แค่อยากเตือนเธอเอาไว้ ว่าอย่าไปยุ่งกับคุณเจ ถ้าไม่อย่างนั้น เจอดีแน่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้ว ทำไมตัวถึงเปียกขนาดนี้อ่ะ
อ๋อเจ เจจะรับคนแบบนี้เข้ามาทำงานจริงๆหรอ ดูสิ แค่ถือถาดน้ำอ่ะยังทำไม่ได้เลย
เอามานี่มา เกิดอะไรขึ้นอ่ะไหนอธิบายสิ
เออคือว่า
น่าอายจริงๆเลยอ่ะ แค่ถือถาดน้ำแค่นี้ยังทำน้ำหกเลยอ่ะ ไม่ไหว ฉันขอตัวก่อนนะ
นี่ เธอ เธอรู้หรือเปล่าว่า เวลาคนเราจะทำงานอะไรเนี่ย ก็ต้องตั้งใจ แล้วก็อดทนกับมันนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ทำงานที่ไหนไม่ได้หรอก
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่น่ามาทำงาน เป็นเพราะนายคนเดียว
เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นเพราะผมหรือว่า เป็นเพราะคลิปเมื่อคืนนี้ที่คุณส่งให้ผมดู
ไหนนี่มึง
อืม
ดูโทรศัพท์หน่อยสิ อัดคลิปหน่อยก่อน ดีเจ นี่เราพอดเองนะที่นั่งอยู่หลังห้องอ่ะที่แอบชอบนายมาตั้งนานแล้วอ่ะ เออ นี่นายรู้ตัวไหม ว่านายทั้งหล่อ ทั้งเท่เลยอ่ะ <laughs> นี่นายรู้ไหมว่าฉันน่ะอยากได้นายมากเลยนะ นี่สาวๆคนไหนก็แอบชอบนายขนาดฉันยังอยากได้นายมาเป็นแฟนเลย <laughs> พอละแค่นี้พอละ
เฮ้ยพอส นี่แกแค่ อัดคลิปเฉยๆใช่ป่ะ ยังไม่ได้ส่งให้เขาใช่ไหม
อืมเรียบร้อย
ไอ้พอส มึงจะไปส่งให้เขาทำไม
ทำไมวะ เฮ้ย จริงด้วยถ่ายละเฮ้ยส่งไปแล้วอ่ะลบไม่ได้ด้วยอ่ะทำไงดีอะแกทำไงดีอะ
ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้กี่โมงละ
เจ็ดโมงแล้วอ่ะ
เฮ้ย มันยังเช้าอยู่เว้ยฉันว่า เขายังไม่ตื่นแกรีบหาวิธีลบคลิปก่อน
เฮ้ยทำไมวะ
ใจเย็น
ส่งไปแล้วอ่ะ
เอาไงดีวะ
อืมตื่นตื่นตื่น ลบยังไงดีวะ
คิดก่อน
ฉันว่าจะไปคิดเอาข้างหน้าดีกว่า
โอเคโอเค อะไรของมึงวะพอสโอ้
นี่นายเห็นคลิปนั้นแล้วเหรอ
ก็ คงงั้นมั้ง
เฮ้ยแล้วนายจะหลอกฉันมาทำงานทำไม
เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่ได้หลอกสักหน่อย ก็คุณเป็นคนบอกผมเอง ว่าคุณจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดที่คุณทำมือถือของผมตกจริงไหม
นี่นายจะมาแกล้งฉันทำไมเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ย
ดูสิเปียกเป็นลูกหมาเลยอะ
นี่นายจะแกล้งฉันทำไม
เปียก พอด ทำไม พอดไม่เคยบอกชอบผมเลยอะ
ฉันบอกชอบนายแล้วมันจะได้อะไรอะ นายฮอตจะตายมีแต่สาวๆชอบนายอะ นายไม่ชอบผู้หญิงอย่างฉันหรอก
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ พอรู้ไหมว่า พอดเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากเลยรู้ไหม ยิ่งแต่งตัวเป็นตัวตลกแบบเนี้ย ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลย ถ้าไม่เชื่อก็ ลองถอดแว่นดูสิ เดี๋ยวถอดให้นะ เห็นไหม น่ารักจะตาย
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร จริงๆแล้ว เจก็มีเรื่องจะบอกพอดเหมือนกันนะ
อะไรอ่ะนี่นายจะพูดเรื่องโทรศัพท์อีกแล้วเหรอฉันจะชดใช้ให้อยู่แล้วน่ะ
อ๋อไม่ใช่หรอกไม่ใช่นะ ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นสักหน่อยอะ เรื่องนั้นอะพอดลืมไปได้เลยนะ ที่เจจะบอกก็คือ จริงๆแล้ว เจก็ชอบพอดเหมือนกันนะ
นี่นายพูดจริงเหรอ
จริงสิ
ทุกคน ทุกคนดูนางผู้หญิงหน้าด้านคนนี้สิคะ ผู้หญิงดีๆที่ไหนกันน่ะที่เขาจะส่งคลิปวิดีโอไปบอกรักผู้ชาย เป็นผู้หญิงเนี่ยต้องรักนวลสงวนตัวนะคะ
หมิว ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ฉันก็ส่งคลิปวิดีโอเข้าไปในกลุ่มมหาลัยแล้วไงล่ะ ทุกคนเนี่ยต้องไม่เชื่อแน่ๆเลยนะเจ
เนี่ยทำไมนายต้องส่งคลิปของฉันให้คนอื่นดูด้วยอ่ะ ฉันไม่น่าเชื่อใจนายเลยอ่ะฉันมันโง่จริงๆที่เชื่อใจคนอย่างนายอ่ะ
พอดไม่ไม่ใช่อย่างนั้นพอดมันไม่ใช่อย่างนั้นพอดหมิว รู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไปอ่ะ
ฉันก็ทำเพื่อนายไงอะเจ
แล้วไปเอาคลิปพวกเนี้ยเอามาจากไหน
ฉันก็ได้มาตอนที่นายไปเข้าห้องน้ำยังไงล่ะ แล้วก็มีข้อความส่งเข้ามาพอดี ฉันก็เลย
นี่เธอรู้ตัวไหม ว่าเธอมันบ้า บ้ากันมาใหญ่แล้ว ว่างๆก็ไปหาหมอบ้างนะ พอดพอด พอด พอดฟังเจก่อนนะเจอธิบายได้อะคือ มันไม่ได้เป็นอย่างที่พอดเห็นเลยนะ เจไม่ได้เป็นคนส่งคลิปให้หมิวดูอ่ะ
ฉันจะไม่เชื่อใจนายอีกต่อไปละ
เธอนะ เจขอร้องล่ะ เจชอบพอดจริงๆนะ แล้วก็ชอบมากด้วยอ่ะ นี่ถ้าเกิดว่าพอดยังไม่เชื่อนะ
นี่นายจะทำอะไรอ่ะ
เจจะไลฟ์สดให้ทุกคนรู้ไปเลย ว่าเราสองคนเป็นแฟนกันแล้ว ทุกคนครับ คลิปที่ทุกคนเห็น เป็นคลิปที่พวกผมถ่ายกันเล่นๆแต่อันที่จริงแล้ว ความจริงคือ พวกผมสองคนเป็นแฟนกันจริงๆครับ
ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรง
คุณแอบเข้ามาในบ้านผมได้ยังไงเนี่ย
ที่จะรักฉันจริง
เอามือถือผมมาเลยนะ
ไม่นะ
สักคนโอ้ โอ้ จะมีไหมก็รอมาแสนนานให้เป็นเธอจะได้ไหม ต่อจากนี
นี่นายรู้ไหม้ว่าฉันน่ะ
และทั้งหัวใจ
อยากได้นายมากเลยนะ
จะมีเธอฉันจะมีแต่เธอโอ้ baby แค่ใครสักคนยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะรักฉันจริงสักคนโอ้ โอ้